สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบข่อยอีกแล้วในเกมฟรีฟาย วันนี้เขาจะไปในโซนฟรีสไตล์เขาจะพาพวกเจ้าไปเฮ็ดบัก ลงไปในน้ำ <laughs> เขาจะพาไปเบิ่งทัศนวิสัยที่แปลกใหม่เง้อผู้ใดรู้แล้ว ก็แล้วแต่ จักสิว่างเลย ผู้ใดมันสิบ่รู้แม่นบ่เขาเฮ็ดหลายกระดอกกระเดือ แต่ผู้ใดบ่ได้รู้ก็เซิญมาเบิ่งเซิญมาเบิ่งเด้อสุขุสุคนได้เซิญมาเบิ่งมาแลมาทางนี้นะสุขุสุคน มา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  เล่นตามข่อยมาสถานที่นี่เลยเด้อสุขุสุคนเด้อ ฮึบจับ แงนบับ แหม่ อยู่นี่ เนี่ย เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นางลงซื้อนี่ ฟันฟันในหัวมันลุบเข้าไปฟัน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 หลังจากนั้นก็ business business เฮานะสุขุสุคนนะ ให้มันเป่งกัน จากเก่าลอยเก่าเก่าแล้วเขาก็โดดออกจากอันนี้แหละนะสุขุสุคนมาปิงแล้วแล้วเรียบร้อยเขาก็โดดออกมา มับแมบแล้วก็เลียน ตองแหนงตองแหนงตองแหนง ตองแหนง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  <laughs> เลียนหอดใส่เดี๋ยวเขาสิบอก เลียนมาเรื่อยๆเลียนมาเรื่อยๆนะสุกุล เลียนมาเห็นบ่หมู่เจ้าเห็นอันเสาไล่ไล่ไล่บักฮอดนี่ปะ โอเคเลียนหอดเสาไล่บักฮอดนี่ ก่อนเด้อ พอตาหอดบับให้เฮาเปิดเน็ตขึ้นมาเด้อ โอเคซิกเลต เปิดเน็ตขึ้นมา เอาเน็ตจากของกันละกัน แล้วก็ทามันมาน่ะนะ ทาเน็ตมาน่ะเด้อสุขุสุคน เอาคือนานมาแต่ละ มาทำแม่เออ <laughs> เห็นปะ <laughs> ข่อยมาแล้ว ข่อยมาแล้วข่อยมาแล้วไหวน้ำไปเบิ่งสุขุสุคน มันลงมาไต่นี่เลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็นไต่นี่เลยทะลุขึ้นไปตั้งเทิงได้เลยบ่นะอีนั่นขับรถมอไซค์ก็เห็น มีท่าเดียวเหรอเห็นบ่เขาบอกกันเขาก็เห็นเบิดเลยหาอะไรอยู่ฮ่าฮ่าป่ะนะ บ่มีผู้ใดฮู้ว่าข่อยอยู่นี่เลย ว้ากดเท่แก้วเบิดมือเลยเนี่ย โอ้ว้าวเขาเห็นเขาบอกกันเบิดสุคนสุขุสุคนเอ้ยจะมา อ่าเปิดโลกใหม่เด้อ สำหรับอ่าการเฮ็ดบักนี่เฮ็ดมาเพื่ออีหยังก็คือ บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดแล้วก็เป็นการ เฮ็ดให้เกมมันมีอีหยังเฮ็ดหลายขึ้นน่ะนะ <laughs> สำหรับคนที่ บ่รู้สิเฮ็ดอิหยังแล้วในเกมเนี่ยนะ เฮาก็มาแบบว่า อ่า สำรวจใต้ท้องทะเลกันแล้วกันใต้แมปนี่กันแล้วกันเบิ่งพญานี่แล้วขับรถเฮ็ดอิหยังมึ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 งสังเกตสังเกตพฤติกรรม โอ้ขับรถไปแล้ว <laughs> เฮาก็มาอ่า หาอะไรเฮ็ดให้มันเป็นบ่ให้มันเบื่อน่ะนะสุกุสุคนนะ นั่นละข่อยเบื่อตอนนี้ข่อยเบื่อแฮง ก็เลยมาโอ้ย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 เบิ่งกกมะพร้าวกกมะพร้าวกกมะพร้าว ว้ายมึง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 ไต่กกพร้าวมีหยังว้ามึงเจ้าเคยเห็นบ่นี่ว้าว้ามันมันว้าก็ว่าจะรู้ว่ากกมะพร้าวมันบ่มีอันใส่ในเด้อนี่ว้าต้นมันบ่มีใส่ว้ายกวางกวางไปเบิดเลยเบิ่งตัวนั้นดูเบิ่งตัวนี้ดูเบิ่งตัวนี้ดูไหนดูสิเชฟว้ายตายแล้วว้ายกกบักพร้าวฟรีไฟเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังอยู่ในหั่นกกบักพร้าวบ้านข่อยบ่เป็นจังซี่เด้อสิบอกให้อุ้ยเป็นซี่ติว่าซานว่าว่าซันว่าซันว่าซานว่าว่าซานว่ากกบักพร้าวฟรีไฟข้างในบ่มีหยังเลยเด้อพี่น้องเด้อว้ายหั่นน่ะถูสิ <laughs> ว้า <laughs> ว้าเห็นอย่างนี้แล้วกกบักพร้าวไม่มีไส้ในนะทุกคนนะหน่วยก็ไม่มีนะหน่วยมะพร้าวก็บ่มีนะบ่มีจักหน่วยนะมีจักต้นก็บ่มีจักหน่วยนะฟรีไฟเฮ็ดบักพร้าวเนี่ยเด้อเห็นว่าก็เลยเฮ็ดหน่วยบักพร้าวให้ต้นมันแหน่เป็นตาเหงาคักเบิ่งแหน่มีแต่ใบกับต้นโอ้ยหน่วยบ่มีตายบ่บาดกกบักพร้าวฟรีไฟบ่มีหน่วย <laughs> เฮ้ยข่อยไปทางนี้ได้บ่ไอ้ข่อยไปทางนี้ได้บ่อุ้ยมาได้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 อุ้ยมันติดมันติดผนังหมองอัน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 เอียงก็อันภูเขาว่ะว้าวไปหอดใส่ได้เอาเอาไปหอดใส่ได้เอาหอดใส่นี่เอาเอาเอาหอดใส่เอาว้ายมึงมีปัญหาอุ้ยข่อยออกมาได้วะว้าว้าว้า <laughs> มวนคักละบาดนี้ <laughs> อุ้ยกลับเข้าไปบ่ได้แล้วอุ้ยกลับเข้ามาได้เลยว้าก็จะลวกกี่ดินว้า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 เอาไหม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 ว้า <laughs> ลองนอนว้าอุ้ยสไลด์ไปน้ำกี่ดินเกินไปปะวะสุดจัดประหลัดบอกโอ้ยข่อยอยู่ใต้ขี้ดินว้ายน้ำอยู่ใต้ขี้ดินก็มีบาดเนี่ยตายแล้วพี่น้องตายแล้วตายแล้วตายแล้วม่วนคักม่วนคักบาดนี้แม่มสไลด์ลงขี้ดินปุ๊บบับแม่มเบิ่งพี่น้องกกมะพร้าวว่ามีหัก <laughs> ว่ามีผู้ใดรู้ว่าใต้ดินนี่เป็นจังไดแต่ข่อยรู้ <laughs> สุดจัดปัดจำนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> พี่ไฟกกว่าว่าว่ามีหักบ่มีหน่วยละบ่บ่บ่มีหักบ่มานี่ <laughs> รากมันไม่มีเลยพี่น้องดูสิดูสิดูสิกกมะพร้าวไม่มีรากเลยโอ้ยตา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 ย <laughs> โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยอืมบ้านนี้มวนกุบละบ้านนี้บ่มีแนวเฮ็ดเอ้าคืออะไรอ่ะฮะ กดหยังบ่ได้ กดหยังบ่ได้แล้วโอเคเลยพี่น้องสรุปว่าคันแม่นตอนนี้ก็อืม น่าจะบักฮอดตอนนี้ล่ะแล้วก็ออกบ่ได้อีกเลยบัดนี้ฟันได้ซื่อๆหามาจุดนี้เด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดสิเฮ็ดแบบนี้ มันสิจุดจุดปุดฮอดซ้ำนี่ล่ะมุเจ้าบ่สามารถไปไสได้อีกตีมาได้พร้อมตีได้ซื่อๆฟันได้ซื่อๆซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยตายแล้วบ่กูบัดกูสิเฮ็ดจังหยังล่ะบัดเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้เอาเฮ็ดจังไดล่ะบัดเฮ็ดหยังก็บ่ได้พิมพ์ก็บ่ได้เออพิมพ์ได้อยู่ว่ะ พิมพ์ได้อยู่พิมพ์ได้อยู่ พิมพ์ได้อยู่ ห้าขวเอ้าห้าจั่วบัดว่าเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ข่อยออกไปจังไดล่ะเดี๋ยวข่อยสิลองแก้บักเบิ่ง อ่าถ้าสมมุติมาจังซี่แล้วเฮาสิขึ้นแบบใดข่อยสิลองเปิดปิดเน็ตใหม่ นะ มา แล้วก็ฟัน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 ทาเน็ตเก่าๆฟันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเฮากดแลนไปพร้อมกดกระโดดไปนำกดไปเบิดซุแนวกดแมงซุอย่าง <laughs> เอ้าข่อยสิออกได้หรือไม่ ขออภัยในเสียงกดเด้อคันผู้ใดได้ยินนั่นนั่นตันนั่นตันนั่นตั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 นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมึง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 มันสิมาขึ้นมาให้ข่อยบ่เปิดเน็ตบัด แซ่บแวบ ฟันต่อฟันต่อ สาธุขึ้นมานะแม่ ขึ้นมาสาธุให้ข่อยได้ขึ้นขึ้นจากขี้ดินให้ข่อยขึ้นจากขี้ดินได้ สาธุสาธุ สาธุ มันไม่ขึ้นนะทุกคน ไปใส่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเป็นว่าเอาผู้ใดเสียตามก่อย หมู่เจ้า อย่ามาหมองนี้เด็ดขาด <laughs> คือมาหอดต้นมะพร้าวได้นี่นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้มาหอดต้นนี้ได้เด้อแต่อย่าเลยมาหอดนี้เด้อเนี่ยเนี่ยมองนี้อย่ามามันสิติดคือข่อยได้ออกไปซื่อๆนี่เด้อ
Okay.
เอ้ยน่ากลัวมึงเอ้ย ก็คือว่าละมันก็ออกก็บ่ยากดอกอืมก็แค่กดออกแล้วก็ไปเฮ็ดบักใหม่เท่านั้นล่ะเนาะแม่นบ่ โอเคสำหรับมื้อนี้ก็อืมเอาบัก เอ่อเฮ็ดให้บ่เบื่อเล็กๆน้อยๆมาสู่เบิ่งน่ะนะสุกุสุคนนะผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เด้อ บ่ถูกแบนโอเคซิกแลตเนาะอืม ผู้ใดก็เอ่อผู้ใดเบิ่งแล้วก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข่อยนำเด้อสุกุสุคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจข่อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะสุกุสุคนนะ ซุมื้อนี้ก็อยากขายของหลาย <laughs> ก็มาเจอกันได้กันผู้ใดอยู่รอบ้านข่อยนะนะ มาซื้อตำซื้อยำนำ นะสุกุสุคนมื้อนี้ก็ไปแล้วลาไปก่อน เฮ้ยแม่ยัง ก็อยู่ท่านี้บัดนี้ โอ้มันยังอีกมันอิหยังกระดอกกระเดีย <laughs> เอาลาไปก่อน กับการติดขี้ดิน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ